ชาชมผมกำลังสิว่าแสนสุภาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แมนบอก <laughs> แล้วก็ทางผู้ใหญ่คำพองนะผู้ใหญ่คำพองจากหมู่ที่สอง อันนี้ท่านได้ก็ได้เป็นเจ้าภาพโรงทาน อันแม่นยัง น้ำส้ม ครับน้ำส้มนะครับน้ำส้ม นะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับท่านไหนที่อยากจะชิมรสลิ้มชิม เชิญนะครับเชิญนะครับเชิญครับ ครับครับเลยเชิญเชิญเลยครับ เอา ยกยกน้ำแข็งมาหน่อย ยกน้ำแข็งมา แม่บอกเอาเอาไปเอาไปเอามาก่อนก็ได้นี่เอามามาชักกะติกนึงก็ได้พอให้ผมปั้นก่อนเนี่ย อ่ะยกมาเลยยกมาเลย อ่า ยกมา เพราะว่าท่านได้เอานมสดๆมานะ วันนี้ ครับมันต้องครบสูตร อ่ายกมาเลยครับยกมาเลย ครับกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วอยากจะมาชิมลิ้มรสนะครับเจ้าภาพโรงทานจากเหล่าทุ่งจากปากบังตอนนี้มา ถึงวัดศรีบุญเรืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทางนั้นน้ำนะ ถ้าเหลืออะไรบอกนะครับถ้าเหลืออะไรเอาเอาไปไว้ทางหลังมันจะเปื้อนเออไปไว้ทางหลังได้ เอาเอาน้ำแข็งใส่ข้างในหนึ่งก้อนก็ได้นะนี่น้ำแข็ง แล้วอ๋อไม่ชอบเย็น ไม่ชอบเย็นก็ไปยืนตากแดด ครับ อร่อยนะครับ ตัวแทนจากปทุมธานีมาชิมแล้วครับนมสดจากเหล่าทุ่งบอกว่าอร่อยนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ ท่านไหนที่ ขาดขาดสารอาหารเรื่องนมเชิญทางนี้นะครับ ขาดสารอาหารเรื่องนมนะครับเชิญทางนี้ ครับเจ้าภาพโรงทานจากผู้ใหญ่โดยการนำของท่านผู้ใหญ่คำหลงนะครับวงชาชมนะครับพร้อมทีมงานนะครับ พร้อมทีมงาน ไม่ได้เฉพาะพี่น้องปทุมธานีนะพี่น้องที่บ้านท่าเรานะครับก็มาชิมได้นะครับ มาชิมได้นะครับจะมาเอามาไปโอ้ตัวนี้มีผู้ใดมากินมาชิมเมื่อนะต่อเพราะที่น้อยใจได้มากมาก
ผ้าจะใส่อย่างผ้าจะซื้อบ่พันเนื้อพันทอง
อ่ามาเลยครับมาเลยมาอ่าครับ
เพราะตัวละข้างตัวล่างมันนี่
อ่าอยากกินนมก็มาด้านนี้เลยพี่มาด้านนี้
ใส่อย่างผ้าเก้าก็ซื้อมันนี่อะไรแบบนี้นะ เออรับมาจากสามเนาะนะ
ไม่ได้จับก็ไม่ได้จับบัตรคิวครับมานะครับ ครับ มาลูกหลานเราก็มาลูกหลานเราก็มานะครับถือว่าวันนี้ ทางผู้ใหญ่นะครับเหล่าทุ่งนะครับท่าน พร้อมจิตพร้อมใจพร้อมทีมงานมาทำบุญโดยตรงนะครับและก็พี่น้องบ้านปากบังนะครับ อ่าพี่น้องปากบัง ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่คำถงพร้อมทีมงานนะครับขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่คำพองพร้อมทีมงานนะครับ ของชาวบ้านนะครับชาวบ้านปากบังและก็นี่ชาวบ้านเหล่าทุ่งนะครับ ที่มานะครับ เชิญนะครับเชิญ เชิญเลยนะครับตอนนี้โรงทานพร้อมแล้วนะครับเราพร้อมแล้ว นะพร้อมที่จะให้ท่าน